ก็สวัสดีนะครับตอนเช้า วันนี้เราจะมาดูนะครับเมล็ดแตงโมนะครับ ตัวนี้เป็น เมล็ด ของ ตะวันต้นกล้านะครับ เป็น เมล็ดแตงโมอ่อนนะครับ นี่ตัวนี้ ซื้อมากระป๋องละ100กว่าบาทนะครับ250 กรัมนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ กับ ตัวนี้นะครับเป็นพันธุ์หงแดงนะครับหงแดงแชมเปี้ยน ตัวนี้ซื้อมา2ป๋องนะป๋องละ100นะครับตัวนี้เป็นป๋อง40 กรัมนะครับ ปลูกไปแล้วป๋องหนึ่งนะครับเหลือป๋องหนึ่ง ก็คือ ลูกของเขาจะ คล้ายๆกับ กินนารีนะครับของ ตะวันต้นกล้านี่แหละแต่ว่าสีผิวเขาจะเข้มนะเห็นไหมสีจะเข้มๆแบบนี้นะครับ ถือว่ารสชาติถือว่าเนื้อก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ คุณภาพก็ดีนะครับราคาเมล็ดก็ถูกนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูเมล็ดที่ เปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ก็คือของ ป๋องนี้นะครับเปิดไว้ประมาณเดือน2เดือนนะครับ ก็คือ ไถนะครับไถแล้วก็มาเปิดเช็คเมล็ดพันธุ์ครั้งแรกนะครับ ประมาณ 10-20 เมล็ดนะครับงอกดีมากนะครับ ทีนี้ฝนมันตกนะครับปลูกไม่ได้นะครับ ปั่นมาตีร่องไม่ได้เพราะว่ามัน ชื้นมากก็เลย เอาไว้งั้นแหละนะครับพอมาอีกทีหนึ่งนะครับมาลองทดสอบใหม่นะครับปรากฏว่าไม่งอกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า เปิดอย่างนี้ไว้นานๆอัตราการงอกไม่มีเลยครับเนี่ยเห็นไหม นี่คือเมล็ดที่ไม่งอกแล้วนะครับเขาจะอ้าแบบนี้นะครับ เนี่ยเวลาบีบเขาจะมีน้ำออกมานะครับก็คือเมล็ดมันฝ่อไปแล้วนะครับ ไม่นานนะเปิดไว้แค่ประมาณเดือน2เดือนเองนะครับ เนี่ย ก็คือไม่ได้แล้วนะครับแต่ เคยปลูกมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ว่างๆจะซื้อมาปลูกใหม่นะครับมาปลูกเล่นๆดูนะครับ สำหรับ ตัวนี้เป็นแตงโมอ่อนนะครับดูเมล็ดของเขานะครับ ต่างกันมากนะเห็นไหม เมล็ดจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ เนี่ย ผมก็เพิ่งเคยปลูกเหมือนกันนะครับแตงโมอ่อนก็เอามาลองทดสอบเมล็ดพันธุ์นะครับปรากฏว่างอกดีนะครับเห็นไหม นี่ครับเมล็ดที่ งอกพร้อมที่จะนำไปปลูกนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ พอเราบ่มแล้วเขาจะออกรากอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่ากระป๋องนี้ มันงอกดีเนี่ย ครั้งต่อไปอ่ะ เราไม่ต้องบ่มก็ได้นะครับ เราแช่น้ำ ไว้ประมาณ3ชั่วโมง แล้วก็เอาไปหยอดเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมทดสอบดูนะครับ เพราะว่ากันพลาดนะครับ ผมจะทำแบบนี้ตลอดนะครับ กันพลาด อย่างนี้ก็คือ ปลูกไม่ได้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูเมล็ดพันธุ์ตัวนี้นะครับ ผมแช่เมล็ดไว้นะประมาณ9 โมงเช้านะครับ9 โมงเช้า10 โมงเช้านี่แหละนะครับ แล้วก็ เอามาบ่มไว้ในกระติกนะครับ เนี่ย ประมาณเที่ยงถึงบ่ายนะครับ ของเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงเช้านะครับ มาเปิดนะครับ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ20นะครับ20 ชั่วโมงนะครับ ก็รวมกับแช่แล้วก็ประมาณ24นะครับ ตีไปเป็น24นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือเอาไปหยอดได้เลย แต่อันนี้ผมจะเอาไปลงแปลงเลยนะครับ ก็เอาไป เอามาคลุกนี่ตัวนี้นะครับ เป็นแป้งนะครับ แป้งเย็นหรืออะไรก็ได้นะครับ คลุกให้มันไม่มีกลิ่นเมล็ดแตงโมนะครับ เพราะว่า หนูมันจะได้กลิ่นนะครับ แล้วมันจะคุยไปกินนะครับ แล้วก็เอาไปหยอดลงแปลงเลยนะครับ ไม่ได้เพาะถาดนะ อันนี้ไม่ได้เพาะถาดนะครับ ปลูกแบบง่ายๆเลยนะครับ สาเหตุที่ปลูกแบบนี้ก็คือว่า เราไม่ต้องไปรดน้ำก็ได้นะครับ ในช่วง30 วันแรกนะคือปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับ แล้วเวลาใส่ปุ๋ยอ่ะ30 วันให้หลังนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ เราก็ สูบน้ำใส่ได้ แล้วก็หว่านปุ๋ยได้เลยนะครับ มันจะง่ายกว่าที่เราไป เดินระบบน้ำหยดนะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับ กระป๋องนี้ก็คือ ทดสอบแน่นอนแล้วว่า งอกนะครับ ก็คือเอาไปแช่น้ำได้เลยนะครับ แช่น้ำประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เอาไปหยอดปลูกได้เลย งอกแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาถ่ายให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการ เพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดแตงโมยังไงให้มันงอกนะครับ เกิดดี 100% นะครับ